Sponsor by GT Game Store.
และนี่ก็คือรายการ Let Newzkung in Thailand นะครับผมรายการที่จะศัลยกรรมผู้คนที่หน้าตาประหลาดๆนะผมให้กลายเป็นคนหน้าเคะนะมุ้งมิ้ง
ความเดิมตอนที่แล้ว
โอเค เอาไว้นะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Stardew Valley นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรือ cast เกมให้ดูนะครับผม แต่จะมาสอนวิธีการทำ mod ของตัวละครตัวเองนะครับผมทำ mod กราฟิกต่างๆนานาในเกมนี้นะครับ ก็อันนี้พอดีว่าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมา อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ที่โด่งดังมากเกมทำฟาร์มที่แบบดังไปทั่วโลกแล้วก็มีการพูดถึงช่วงนี้เยอะมาก ซึ่งหลายๆอย่างที่ปรากฏอยู่ในเฟซในเพจในเว็บไซต์ที่พูดถึงกันเยอะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ mod ตัวละคร mod กราฟิกนะครับผม อย่างเช่นพวก mod โมเอะหรือว่า mod เปลี่ยนสถานที่ให้เป็นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยผมจากร้านโจจ้าอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งผมก็เลยก็จะหาข้อมูลดูว่าจะทำยังไงในการเอาไฟล์ออกมาแก้ไขแล้วก็ mod อะไรเงี้ยผมอยากลองดูเหมือนกันนะแต่พอดีว่าพอหาไปรู้สึกมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมก็คือกว่าจะหาเจอกว่าจะดูว่าวิธีไหนที่จะทำได้ง่ายสุดก็ใช้เวลานานพอสมควรนะผมเลยคิดว่าจะทำคลิปสอนซะเลยนะครับผมโดยเน้นไปที่คนที่วาดรูปเก่งนะแต่ไม่มีความรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องพวกโปรแกรมต่างๆนานาผมก็คือจะพยายามหาวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้นะถ้าทำตามทีละขั้นตอนที่ผมทำนะครับผมก็ทำได้แล้วนะครับผมแล้วก็ให้แน่ใจว่าคุณใช้ Windows 7 ขึ้นไปนะครับผมไม่แน่ใจว่า Windows XP หรือต่ำกว่านั้นจะใช้ได้หรือเปล่านะโอเคครับผมที่ผมจะให้โหลดใต้ description ก่อนอื่นก็คือ ที่ใต้คลิปจะมีลิงก์โหลดอันนี้นะครับผมให้คุณโหลดมาก่อนนะเป็นไฟล์ zip นะครับผมก็ให้แตกไฟล์เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะจะมีไฟล์3ไฟล์ข้างในนี้นะครับผมคือไฟล์แอปนะครับผมคือไฟล์ ควบคุมหลักของตัวนี้แล้วก็ไฟล์ xnb not cmd ก็คือไฟล์ control โดยรวมนะผมแล้วก็สุดท้ายไฟล์ readme ไฟล์นี้ก็คือไฟล์ที่ผมเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะบอกวิธีทีนึงให้เข้าใจนะครับผมเปิดไว้ประกอบกับคลิปนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลเต็มที่ก็ได้หรือไม่ก็ดูแต่คลิปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรืออ่านในนี้อย่างนี้ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นตัวเสริมที่ผมเขียนไว้เผื่อฉุกเฉินนะผมกรณีแบบคลิปมีปัญหาอะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็แบ่งทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับผมอ่ะซึ่งพอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอให้ทุกคนช่วย Copy ไฟล์นี้นะครับผมทั้ง3ไฟล์นี้นะหรือเอาแค่2ไฟล์ก็ได้ readme ไม่ต้องก็ได้นะครับผมให้ Copy เสร็จแล้วเข้าไปที่ My Computer ตอนแรกนะครับผมแล้วเข้าไปที่ Drive D เสร็จแล้วให้สร้างโฟลเดอร์ใน Drive D ตรงนี้นะผมตรงนี้เลยคือพอเข้า Drive D ปั๊บสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นทันทีนะผมตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่สั้นๆ และจำง่าย สมมติผมตั้งชื่อ xnb ก็ได้อ่ะเป็นชื่อโปรแกรมชื่อตัวไฟล์ที่ใช้ในการแตกไฟล์นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วให้วางเจ้าแอปกับ xnb node นี้ไว้นะครับผมสำคัญตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายเพราะฉะนั้นผมจะทำให้มันดูง่ายอ่ะ copy ตรงนี้ก่อนนะเสร็จแล้วให้เราไปที่ตามหาไฟล์เกมครับผมโฟลเดอร์เกมซึ่งส่วนใหญ่โหลดใน Steam กันใช่ไหมก็คือมักจะอยู่ใน Drive C ครับผมแล้วก็ Program Files หรือไฟล์ x86 นะครับผมแล้วแต่คนนะให้เราเข้าไปหาคำว่า Steam ดูอย่างเช่น S Steam นี่ อ่ะเข้าไป Steam เสร็จแล้วเข้าไปในคำว่า Steam Apps นะครับผมอันนี้นะทีละขั้นตอนช้าๆนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ทันก็หยุดคลิปดูก็ได้นะ Common นะครับผมเสร็จแล้วหาชื่อเกม Stardew Valley นะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงตัว S ตามลำดับถ้าเกิดใครกด name นะครับผม โอเคเสร็จแล้วพอเข้าหน้าเกมอย่างนี้ปั๊บให้เรากดคำว่า content อันนี้นะครับผมอย่าเพิ่งเข้าไปข้างในนะให้เรา copy content อันนี้มาแล้วใส่ไว้ในโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผมซึ่งตามความจริงแล้วตามที่ในเว็บไซต์เขาสอนกันนะผมที่ผมเห็นนะคือเขาจะบอกให้เราแตกไฟล์ที่ได้มาเนี่ยแอปกับ xnb node อันนี้นะครับผมให้เรา copy 2อันเนี้ยเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์อันนี้แล้วสั่งการอันนี้แทนนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราสั่งการพลาดปั๊บมันจะทับอันเก่าไปเลยเรา อาจจะเผลอได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันต้องสั่งการผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนซึ่งเราต้องทำการเปิดหาไอ้หน้าเนี้ยผ่าน CMD นะครับผมที่ผมจะกล่าวถึงในภายหลังนะครับผมซึ่งมันยากผมก็เลยคิดว่าเรา copy ไว้ในไดดีก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะอ่ะพอเรา copy เสร็จแล้วปั๊บให้เราไปที่โอเคนะครับผมต่อไปพอเรา copy ไฟล์ได้อย่างนี้นะครับผมให้เราไปที่ปุ่ม start เมนูทางด้านซ้าย ตรงปุ่มช่อง search นี้กดคำว่า cmd ครับผมพิมพ์ cmd นะเสร็จแล้ว enter ครับผมจะขึ้นเป็นหน้าจอ command นี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งพอเราขึ้นหน้าจอนี้แล้วปั๊บให้เราลิงก์ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเอาคอนเทนต์นี้มา copy ไว้นะครับผมจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เขาสอนกันในเน็ตเขาจะให้เราลิงก์ไปที่ตัวนี้ซึ่งเราต้องพิมพ์คำสั่งยาวเหยียดมากแล้วมีโอกาสผิดเยอะผมเลยเปลี่ยนเป็น ให้เราไปที่ไดดีแทนนะครับผมในการกดตามผมนะให้เราพิมพ์ D นะครับผมแล้วก็ต่อด้วยจุดไข่ปลา2จุดนะครับผมก็คือกดชิปค้างด้านขวาตัว L นะจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงตัววอลแหวนซอโซ่นะครับผมเสร็จแล้ว Enter นะจะเป็นการเข้าไปในไดดีนะครับผมเสร็จแล้วให้เราพิมพ์คำว่า cd นะผมเหมือนแผ่น CD นะ cd เว้นวรรค เครื่องหมายคำพูดแล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราใส่เจ้าสิ่งนี้เข้าไปใส่คอนเทนต์ใส่แอปพวกนี้เข้าไปนะครับผมก็คือที่ผมตั้งไว้ก็คือ xnb นะครับผมเสร็จแล้วปิดไข่ปลาซะเสร็จแล้ว enter ครับผมจะเป็นการเข้าสู่โฟลเดอร์นี้แล้วนะต่อไปที่เราทำก็คือเราจะสั่งคำสั่ง command นี้ผ่านทางหน้านี้นะครับผมโดยการพิมพ์ตามผมนะครับผม xnb_node.cmd นะครับผมอันนี้คือให้มันสั่งการตัวนี้โดยการให้ทำการ extract file ก็คือ extract นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะเสร็จแล้วเว้นวรรคนะครับผม ก็ อันนี้เป็นการสั่ง extract file โดยที่ เราต้องสั่งว่าสั่ง extract file อะไรไปที่อะไรนะผมซึ่งที่เราต้องทำก็คือ extract file content ก็คือไฟล์ตัวนี้นะตัวนี้ที่เราต้องการ extract ใช่ไหมเราต้องพิมพ์คำว่า content ไป เสร็จแล้วเว้นวรรคหนึ่งทีตามด้วยชื่อ ของโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะแตกไฟล์ออกมาอันนี้จะพิมพ์อะไรก็ได้นะผมแล้วแต่เราเลยสมมติผมพิมพ์คำว่า raccoon ก็ได้ตามนี้นะผมเสร็จแล้วกด enter เลย มันก็จะขึ้นคำว่าอย่างนี้คือเป็นการแตกไฟล์ content ออกมาเป็นไฟล์ต่างๆนานาทั้งไฟล์รูปภาพไฟล์ผนังไฟล์พื้นดินไฟล์คนไฟล์แผนที่ต่างๆนานาดังที่เห็นนะครับผมรอมันทำงานสักครู่หนึ่งนะครับพอเสร็จแล้วมันจะ ขึ้น หยุดอะมันจะหยุดแล้วก็ขึ้นอะไรเตือนว่าเราเสร็จแล้วนะครับผมพอเสร็จแล้วให้เราไปเช็คดูที่ไฟล์ชื่อที่เราตั้งโฟลเดอร์ไว้นะครับผม raccoon นี้นะ ดู content ก่อนนะครับผม content จะมีไฟล์ดังนี้ก็คือไฟล์ที่เรา copy มาจาก โฟลเดอร์ Stardew Valley อยู่แล้วนะครับผมพวก character data font ที่เป็นไฟล์ .xnb นะครับผมอย่างเช่น portrait ก็เป็น xnb หมดเลยเราจะเปิดไม่ได้นะ ถ้าลองคิดดูจะรู้ว่ามันเปิดไม่ได้นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับผมว่า error นะแต่พอเราทำการ edit convert ที่ผ่านมานะครับผมสั่ง command ไปแล้วพอเข้าไปปั๊บมันจะมีไฟล์ png แทรกเข้ามาแล้วมีไฟล์ใหม่ชื่อ yaml นะครับผมเราสามารถที่จะคลิกเปิดดูภาพได้นะครับผมอันนี้เห็นนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแปลงไฟล์ .xnb ให้กลายเป็น png นะครับผมส่วนอีกอันนึงก็ไม่ต้องกดทิ้งนะก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาไฟล์พวกนี้ไปปรับแต่งดูนะครับผมสมมติจะเอารูปนึงไปแก้ไขสมมติเป็นรูปนี้นะ Archaeology Building Indoor นะครับผมสมมุติว่าเอาเข้าไปแล้วคุณสามารถที่จะแก้ไขอะไรก็ได้นะครับผมที่อยู่ในพื้นที่งานเท่านั้นนะก็คือห้ามขยายขนาดเพิ่มนะครับผมสมมุตินะผมกะจะเปลี่ยนสีตู้ให้เป็นสีขาวอะไรเงี้ยนะผมโอเคลองคลิกดูคร่าวๆลองเอาบัตรป่านะสมมติว่าเรา เอาพื้นที่มันนี้โอเคเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผมซึ่งเมื่อเราพอใจแล้วนะครับเราก็แค่กดปุ่ม save ทับไปนะครับผมทับไฟล์เดิม .png เหมือนเดิมห้ามเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็จะได้เป็นไฟล์ที่แก้ไขแล้วนะครับผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำการ ย้อนกลับไปคืนแล้วใส่ไปในโฟลเดอร์เกมทีหลังนะเดี๋ยวขออนุญาตลองในสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก่อนนะครับผมก็คือการเอาตัวละครทำตัวละครดีกว่าในส่วนของการแก้ใบหน้าตัวละครนะครับผมอยู่ในส่วนของ Portrait นี้นะครับผมจะมีชื่อตัวละครดังนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นี้ก็คือตัวที่ mod ไปแล้วก็คือ mod โมเอที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้ตัวอาบิเกลเปลี่ยนหน้าแล้วบางตัวก็จะเปลี่ยนหน้าบางตัวก็จะเป็นตัวเดิมนะครับผมสิ่งที่ผมจะทำและจะสอนให้ทุกคนลองทำดูก็คือการปรับแต่ง mod ใบหน้าตัวละครนะครับผมตัวละครนี้ด้วยกันนะ ชายหน้าอาเบะที่ สาวๆสวัสดีสาวๆเดี๋ยวเราจะมาลองกัน mod เธอให้ดูดีขึ้นตามแบบฉบับของ newzkung นะครับผม เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าเราจะปรับแต่งคร่าวๆไงกันบ้างซึ่งจริงๆแล้วสมมติจะวาดใหม่ในกรอบนี้นะครับผมก็คือเป็นกรอบประมาณเนี้ยก็คือต้องอยู่ในโซนนี้เท่านั้นถึงจะพรีวิวได้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าผมยาวเกินทะลุไปอีกโซนนึงมันก็จะตัดไปเป็นของโซนนี้แทนนะครับผมเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการแก้ไขตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งอีกอย่างนึงที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของความชัดนะครับผมด้วยความที่ภาพมีความละเอียดน้อยอยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นอันนี้นะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมพิกเซล128คูณ320นะครับผมที่เห็นนะก็คือช่องหนึ่งประมาณ64คูณ64นะครับผมก็ทำให้ขนาดมันเล็กมากมันภาพมันแตกมากนะครับผมสมมติว่าเราจะเอาหน้าคนจริงมาใส่อาจจะแตกนะครับผมก็ต้องทำใจส่วนนี้นะครับผมก็คือมันจะไม่ละเอียดสวยงามคมชัดขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราจะลองทดลองเอารูปจริง ที่ผมได้ลองคัดเลือกมาอย่างดีนะครับผมมาลองใส่เข้าไปนะอ่ะอัญเชิญท่านครูเกย์ที่บัดนี้โอเครูปนี้นะครับผมก็อันนี้ผมจะตัดไม่ละเอียดมากนะครับผมเพราะว่าผมจะสาธิตให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าถ้าสมมติจะคิดว่าจะแต่งรูปเอาหน้าเพื่อนหรือหน้าคนที่สมมติว่าเราอยากจีบ คนที่เราชอบอะไรเงี้ยเอามาใส่ในหน้าเป็นตัวเกมก็ได้นะครับผมอะไรอย่างงี้ก็ตัดหน้ามาใส่สำหรับคนที่แบบไม่มีฝีมือด้านการวาดมากนะครับผมถ้าเกิดคนไหนวาดเก่งก็อาจจะวาด ไปใส่ไปในช่องพวกนี้แหละช่อง64 x 64ตามแต่ละตัวละครตามหน้าที่แสดงอารมณ์ครับผมก็อย่างเช่นรูปนี้เป็นหน้ายิ้มนะครับผมผมก็เลยเอาตอนคุณครูหน้ายิ้มมาอะไรอย่างนี้นะให้เข้ากับอารมณ์อะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับผมถ้าเกิดตอนไหนเป็นหน้าโกรธหน้าเศร้าก็ต้องเอาหารูปของเพื่อนคนที่คุณจะใส่เข้าไปของคุณมาใส่เป็นหน้าเศร้าก็จะมันจะเข้ากับเกมนะครับผมก็คือตอนที่บทสนทนาพูดถึงเราทำศีลห้ามก็จะเหมือนกับ pattern ที่เขาวางให้อะไรอย่างนี้นะครับผม ทำไปทำมาสึกทำไมรู้สึกเหมือนเป็น <laughs> อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไหมยังไงไม่รู้ <laughs> ใช่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะ ข้ามจุดนี้ไปนะผมดูซิว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันนะครับผมโอเคพอทำเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผม <laughs> น่ารักน่าชังมากดูอาเบะขึ้นเยอะเลย ใส่เพลงยันในก้าตอนนี้นี่เข้ามากเลยนะโอเคก็อันนี้สมมุตินะครับว่าเราทำเสร็จแล้วแต่งประมาณนี้นะผมแล้วก็อาจจะมีการเซฟเป็นไฟล์ PSD ไว้ก็ได้คือ Photoshop นะครับผมอันนี้ผมแต่งใน Photoshop นะถ้าสมมติว่าน้องคนไหนวาดรูปในโปรแกรมไซนะผม Paint to Size นะก็สามารถที่จะ ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น64 x 64 นะครับผมเสร็จแล้วอาจจะ save as เป็น PSD ครับผมตั้งได้ในโปรแกรมไซนะครับผมแล้วก็ค่อยลากมาไว้ในช่องตามลำดับช่องที่เห็นนะคือแทนที่ช่องไปพอดีให้พอดีกับกรอบ64 x 64ตามแต่ละมุมนะครับผมก็ตามหน้าว่าหน้ายิ้มหน้าเศร้าหน้าอะไรอย่างนี้หน้าโกรธแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ให้ก๊อปไปในโฟลเดอร์ portrait เหมือนเดิมผมตั้งชื่อเดิมเป็น png นะเสร็จแล้ว save as นะครับผมก็กดโอเคปั๊บก็จะเรียบร้อยครับผมเซฟทับในโฟลเดอร์ที่เรา export มาที่ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้แล้วคุณนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็มีนัดนะครับผมที่ผมเปลี่ยนเป็นไอโตะนะครับผมผมขาวเหมือนกันเลยแล้วก็มอริสนะครับผม โซระนะครับนั่นเองนะถ้าเกิดเราเซฟหมดแล้วมันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ portrait นี่นะครับผมที่ผมแต่งใหม่นะครับผม อ่ะลองเช็คดูว่าอยู่จริงไหมอ่ะลีนัสก็กลายเป็นไอโตะเรียบร้อยแล้วนะครับผม มอริสก็กลายเป็นโซราเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมอิเลเต้ก็กลายเป็นคุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับผมตามนี้นะพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากลับไปที่หน้า command นะผมไม่ปิดนะ อ่ะสั่งคำสั่งในการคืนค่าจากโฟลเดอร์ raccoon ให้กลายเป็นโฟลเดอร์ content นะครับผมวิธีการก็คือเหมือนเดิมเลยกดขึ้นนั่นแหละเป็นการดึงคำสั่งเดิมมานะผม xnb node cmd อันแรกนะครับผมให้เราเปลี่ยนคำว่า extract เนี่ยให้กลายเป็น pack นะครับผมก็คือยัด pack กลับมาเหมือนเดิม อ่ะ pack นี่นะเสร็จแล้วให้เราสลับไอ้ตรงเนี้ยสองอันเนี้ยสลับที่กันนะผมก็คือเป็นการ กลับด้านกันเอา raccoon น่ะ pack กลายเป็น content แทนนะผมก็คือยัดกลับที่เดิมนะครับพอเสร็จแล้วกด enter มันก็ทำการ โอนไฟล์ raccoon ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่ผมตั้งไว้เนี่ย กลับไปเป็นไฟล์เดิมนะผมโดยที่มันจะทำงานที่ไฟล์ YAML นะผมอย่างที่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราห้ามลบไฟล์ YAML เด็ดขาดนะครับผม แล้วเขาก็รอจุดนี้จนกระทั่งมันนิ่งไปไม่มีอะไรขยับแล้วนะครับผมก็คือเป็นนั้นเสร็จพิธีกรรมนะครับผมพิธีการนะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่โปรด้านนี้นะผมสามารถที่จะสั่งแพ็กเฉพาะตัวที่เราแก้ก็ได้นะ แต่ผมคิดว่ามันยากเกินไปสำหรับคนทั่วๆไปที่จะเข้าใจนะผมก็คือในกรณีนี้มันจะทับไปหมดอันที่ทำก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับผม แต่ที่รู้กันนะว่าที่เราทำที่เราแพ็กเข้าไปข้างในมันเป็นไฟล์ที่ ออกมา Copy มาจากใน ไดเกมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะทับเกมนะครับผมก็แค่พอเราแพ็กที่อันเสร็จก็ไป Copy ไฟล์ที่เราอยู่ใน Portrait มานะผมที่เราได้มาเนี่ยที่เราเข้า content ไปนะผมแล้วก็เอาออกมาใช้งานได้เลยนะผมก็คือที่เขาแจกกันในตามเว็บไซต์ก็คือเป็นตัวที่ Copy มาจากในตัว content นะเสร็จแล้วแล้วก็เอาไฟล์ xnb ที่เราแก้นะครับผมอย่างเช่นที่ผมแก้ก็คือ Portrait ทั้ง 3 ตัวละครดังต่อไปนี้นะถ้าเกิดเอาไปให้เพื่อนก็คือ Copy ไฟล์นี้ไปให้ส่งให้ได้เลยนะครับผมสามารถที่จะใช้ Copy ไปลงในตัวเกมได้เลยนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมรอให้แพ็กเสร็จก่อนนะและจริงๆ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อย่าลืมที่จะ Copy Content ทั้งโฟลเดอร์ไว้ก็ได้นะครับผมแยกไว้อีกอันนึงเพื่อที่จะเป็นเหมือนไฟล์ backup สำรองไว้นะ ก็คือแยกจากไอตัว content ที่เรา Copy ใส่ได้ XNB ที่ผมทำนะครับผม ถ้าขึ้นหน้าต่างนี้มันหยุดทุกอย่างแล้วนะครับผมก็แสดงว่ามันทำการแพ็กจากไฟล์ที่ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกับเป็นไฟล์ใน content ที่ Copy ในได้ดีมานะครับผมเสร็จแล้วเราก็แค่ Copy เจ้า 3 ตัวนี้ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาอ่ะ Arius Linus แล้วก็ Morris นะครับผม Copy ไปใส่ในโฟลเดอร์ Portrait นี้นะ โอเค แล้วก็จะมีถามว่าให้ทับไฟล์เดิมไหมก็ทับไปเลยนะครับผม เรียบร้อยพอทับเสร็จแล้ว แล้วก็ลองเปิดไฟล์เกมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ ไปเปิดกันเลยนะครับผม
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคครับผมแล้วก็เข้าสู่ช่วง Let newzkung in Thailand นะครับผมคล้ายๆ Let me in Thailand นะ ก็คือช่วงศัลยกรรม คัดเลือกคนศัลยกรรมนะผมทั้ง 3 คนนะผมก็คือไอโตะคุณครูและโซรานั่นเองนะครับผม หรือที่รู้จักในเกมก็คือลีนัสมอริสและอีลีเอียสลีอีนั่นแหละนะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็อาจจะไปเยี่ยมเยือนพวกเขานะครับหลังจากที่ศัลยกรรมมาเมื่อนาทีที่ผ่านมานะผมว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง มีชีวิตที่ดีขึ้นจากการศัลยกรรมใบหน้าใหม่หรือเปล่านะครับผมไป ลุยกันได้เลย และนี่ก็คือรายการ Let newzkung in Thailand นะครับผมในการที่จะศัลยกรรมผู้คนที่หน้าตาประหลาดๆนะผมให้กลายเป็นคนหน้าเคะนะผม น่ารักอ่ะ นี่เธอ มาเยาะเย้ยฉันหรือไงกันแน่เนี่ยเขาเปล่านะ เขาเปล่า ฉันกำลังยุ่งกับธุรกิจของฉันอยู่อ่ะโอเคแล้วก็ลองให้ของขวัญดูซิจะเป็นไง <laughs> ดูหน้าดิ ของขวัญดีมากเลยขอบคุณมากน่าฟินมากโอเคครับผมและนี่ก็คือปฏิกิริยาของเขา <laughs> ใบหน้าของเขาใบหน้าใหม่ที่เขาได้รับมาเขาใช้ชีวิตตามปกติของเขานะผมอยู่รอบกองไฟอยู่ในป่าเป็นหนุ่มเซอร์ต่อไปครับผมก็ดีนะครับผมโอเคเราไปดูรายต่อไปกันดีกว่านะครับผมและคนต่อไปที่เราจะไปหาคือมอริสนะครับผมที่อยู่ที่โจจามานะครับผมดูซิว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไงนะจากที่ศัลยกรรมใบหน้าใหม่มาแล้วนะครับผมสวัสดีโจจาไอมอริส ขอต้อนรับสู่โจจานะจ๊ะเป็นไงบ้างเรานี่ ไม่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 เอาไม่เอา member ไม่ นักกูมากนักกูมาก โอเคก็สถานการณ์ผิดพลาดก็เป็นงี้ครับผมเราลองให้ของขวัญเขาได้ไหมวันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โอเค โอเคและคนสุดท้ายนะครับผมก็คือชายหนุ่มรูปเกย์คนนั้นที่อาศัยอยู่ที่กระท่อมร้างกลางชายหาดนะครับผม หมายสุดแล้วก็เขาก็มาแล้วเขาเดินผ่านเราไปไม่สนใจใยดีเลยสวัสดีเป็นไงบ้างศัลยกรรมชีวิตของนายเปลี่ยนไปหรือเปล่า <laughs> มันจำมากเลยอ่ะโอ้ฉันรู้สึกเหมือนได้เกิดไปเลยอะไรเงี้ยลาดูหน้าสิฟินมาก เดี๋ยวรอของขวัญให้ดีนะโอเคของขวัญเราขอบคุณมากโอ้ยทำหน้าอื่นมั้งสิ ได้ชิ้นเดียว โอ้ยเห็นหน้าแค่รูปเดียวอุตส่าห์ทำ7-8หน้ากับเธอนะ โอเคมองไม่ดีกว่าน่ากลัวมากโอเคผมก็นี่ก็เป็นคร่าวๆของการทดลอง mod ด้วยตัวเองนะครับผมสามารถที่จะ mod อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดใครวาดรูปเก่งๆนะผมก็สามารถที่จะส่ง mod มาให้ผมลองเอาใส่ในเกมก็ได้นะครับผมถ้าเกิดผมสนใจผมก็จะลองเอามาใส่ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันแน่นะ โอเคก็เท่านี้นะครับสำหรับการทำ mod ด้วยตัวเองนะผมกับเกม Stardew Valley นะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับ See you next time นะครับไปละบ๊ายบาย